นะครับ
ตัวใหญ่
อาจารย์สุภวิทย์คิดถึงบ้านไหมครับ เห็นไดโนเสาร์
ไม่ ไม่ครับ
ครับอ๋อ
ไดโนเสาร์จะเป็นขอนแก่น
ออำนาจเจริญไม่มี
อ่า ไดโนเสาร์จะเป็นขอนแก่นนะ
อ๋อฮะ
ทางทางนั้น คนละฝั่ง
นะครับ
รู้สึกว่าจะมีชื่อนะ
ใช่ครับ คุณรู้ไหมชื่ออะไรบ้าง
ชื่อเท่งไหม?
เฮ้ยทำไมคุณรู้อ่ะดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ผิดหวังไหมครับวันนี้
รู้รู้สึกดีค่ะ
ดีจริงเหรอครับ
ดีอยู่ครับ ดีอยู่
ทำไมดูฝืนๆนะฮะ วันนี้ได้ไปเที่ยวบูธไหนมาบ้างครับ
ไปไปปิดเปิดไฟมาค่ะ
ไปไหนนะฮะ
ไปปิดเปิดไฟมาค่ะ
คุ้มแล้วนะ เอาจริง
คุ้มมากค่ะ ไปอยู่ในห้องก็ไปดูแสงบางอย่างค่ะ
ครับผมครับ นะฮะเด็กไทยในอนาคตนะครับก็จะประมาณนี้ <laughs> คนนี้ใครครับอาจารย์อาร์มที่เขาลองถ่ายรูปอยู่
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่คนมุงมากเลย
อ๋อฮะใช่ไอน์สไตล์ไหมเจ้าของโครงการนะครับของการเดินทางครั้งนี้ครับสวัสดีครับผม
อ๋อ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับผม การมา
ก็ ราบรื่นดีครับ
ราบรื่นดีนะครับนะ ก็จะไปเปิดงานประมาณกี่โมงครับวันนี้
ไปเอ่อตอนนี้บ่ายสองครับวันนี้
บ่ายสองนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดงานนะครับนะ ครับผมครับขอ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 บคุณมากนะครับเมื่อกี้นักข่าวพร้อมแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็แจ้งนักข่าวก่อนนะครับนะ ซึ่งตอนนี้อ่ามีน้องนักเรียนนะครับ พยายามจะลองทำ CPR อยู่นะครับ
อา
นะครับ คุณเคยทำไหมครับแบบนี้มาก่อนในชีวิตจริง
ไม่ไม่เคยครับ ไม่เคย ไม่เคย
อ๋อ
ไม่เคยแบบว่า ใครที่แบบหายใจอะไรไม่ออก
นะฮะ
หรือไม่หายใจ อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
โทรเรียกตำรวจอย่างเดียว
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของการทำแก้วใช่ไหมฮะอาจารย์อามนะฮะ
อ๋อ แก้วนี่ไง ตัว
นะฮะ
อ๋อ มาแล้ว ต้องหมกดี ๆ
นะฮะพลาสติกไม่มีไฟเลยนะฮะไม้ แก้วไม่มีไฟเหรอครับสุวิทย์
อา ๆ มีไฟ
ออธิบายหน่อยครับมันทำไมฮะ
อา มันเป็นตัวนำไฟฟ้ามันก็เลยทำให้ติด
อ๋อ
ติดไฟ
ตอนที่อาจารย์สุภวิทย์ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศกรีซนี้เขาอ่านหนังสือกันยังไงฮะ
ก็เอาแก้วใส่น้ำ
อ่าฮะ
แทนเลนส์สมัยนี้
ใช่ฮะ เราไม่ได้มั่วนะเขาว่าอย่างนี้ นี่คือการเป่าแก้วใช่ไหมอาจารย์
อ่า
ใช่ไหมฮะการเป่าแก้วมีมานานแล้วนะครับ
สามพันปีก่อน
สามพันปีกว่านะครับ แก้วที่เราใช้มานี่มีอายุยืนนานมากๆ
อ่า
อันนี้ก็มาจากการเป่านะครับ
อ๋อที่มันโค้งๆอะเหรอ
แป้งทำอะไรครับผม
อ๋อไม่ อันนี้ระบายสีค่ะ
อ๋อ เราสามารถระบายสีแก้วได้ครับ
ใช่ค่ะใช่
สีที่ทาแก้วนี้มันก็เป็นแบบสีเฉพาะเลยใช่ไหมอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
น่าจะฟรีฟรี
โอ้เขาให้ฟรีเลยฮะเหมือนกับว่ามองดูเรื่องหัวตั้งหัวกลับเฉยๆครับอาจารย์เดี๋ยวลองลองมาดูใกล้ๆนะฮะ อันนี้ อันนี้คือภาพนะฮะ
อ่า
แต่ว่าเราจะเห็นว่าหัวมันกลับนะ แต่ว่าตัววัตถุจริงๆมันหัวตั้งนะ
ชี้
ใช่ไหมฮะอ่ะแสดงว่าเลนส์ที่กำลังใช้อยู่นี่เป็นเลนส์ชนิดอะไรอาจารย์
เป็นนูนเท่านั้น
โอเค
คิดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้สอนนานนะฮะ
อ่า
นะฮะนี่คือภาพหัวกลับของจริงเลยนะอาจารย์นะครับ
แต่ถ้าถ้าได้ไปทำที่โรงเรียนน่าจะเห็นภาพเลย
ใช่ครับผมน่าน่าจะดีนะ
ดีดีมากเลย แต่ว่าไม่ไม่ไม่
นะครับ
ทำ
ก็ขอผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอชุดนี้สักสามชุดนะครับ
เออนะ
ให้ผมชุดหนึ่งอาจารย์สุภวิทย์ชุดหนึ่งแล้วก็กันเสียชุดหนึ่งนะครับ
ถ้าเราเลื่อนได้ไหมเขาให้เลื่อนได้ไหม
เอาเลื่อนได้ครับเลื่อนได้ครับลองดูฮะมันจะใหญ่ขึ้น
อันนี้ อันนี้จะขยายอะ
ภาพจะขยายใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วเกิดสมมติว่าเลื่อนเข้าอะฮะภาพมันก็จะเล็กลงนะครับ จนจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นจุดโฟกัสภาพจะหายไปถูกต้องไหมอาจารย์อาจารย์ลองลองดูนี่เลื่อนวัตถุก็ได้นะครับงั้นเราเราเราจะเห็นแค่ภาพหัวกลับนะ
ใช่เพราะเป็นภาพจริง ภาพเสมือนเรามองไม่ชัด
มัน เพราะว่าเราเอาฉากมารับไง
ใช่
ใช่ไหมถ้าเราอยากจะเห็นภาพเสมือนเราก็ต้องมองไปที่ทางนี้ แล้วก็มองเข้ามา เราก็จะเห็นเป็นภาพเสมือนครับอ่ะสำหรับทฤษฎีอ่านเอาเองนะตรงนี้นะประมาณนี้นะฮะทฤษฎี
สำหรับคุณครูมสามมา
ตอนนี้เราอยู่กับน้ำอิงนะครับผม
ทักทายทักทายหน่อยครับ
พูดไลฟ์สดนะคะ
ตอนนี้น้ำอิงเหมือนจะเวิร์กช็อปอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็เมื่อยขานะครับนะ มานั่งเฉยๆ
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ทำอะไรครับผม
ทำอันนั้นนะคะ
ทำเล็บค่ะ บอกไหม
ไม่ใช่ค่ะ แบบอันนั้นนะคะข้างใน
อ๋อ
เดี๋ยวจะแจกพร้อมบัตรคิวครับ
อ๋อ บัตรคิวเราก็ถ่าย ประทับใจของงานวันนี้นะครับผม
ก็
ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร ไม่มีค่ะ
ดีค่ะ มีค่ะ